พรพรรณพูดตรงๆหลังสาวไทยโชว์โหดทุบสวีเดน ความเคลื่อนไหวหลังศึก volleyball หญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทยหลังทีมชาติไทยโชว์ฟอร์มร้อนแรงไล่ทุบทีมชาติสวีเดนไปแบบสะใจกองเชียร์ทั้งประเทศเก็บชัยชนะ สอง นัดรวดนำเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม เอ พร้อมการันตีตั๋วเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ ล่าสุดพรพรรณเกิดปราดมือเซตของทีมสาวไทยออกมาเปิดใจว่าทุกคนมีความอยากเล่นทุกคน enjoy แล้วก็ happy เราค่อนข้างอดทนในการฝึกซ้อมแล้วก็แก้สิ่งที่เราผิดพลาดมาโดยตลอดแล้วเราก็หาวิธีตกตะกอนให้ได้ว่าอะไรคือทีมของเราวันนี้ก็ถือว่าความอดทนทุกอย่างที่ทำมาตลอดนับย้อนหลังไปตั้งแต่วีเนลมาจนถึงทุกวันนี้คือแมตช์ที่เราเล่นเล่นดีเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเริ่มมาเรื่อยๆและรู้สึกว่าวันนี้อาจจะดีที่สุดและคิดว่ายังจะคงฝีมือและคงความรู้สึกนี้ต่อไปได้น้องๆเล่นกันดีมากสตาฟทำงานดีมากทุกคนร่วมมือร่วมใจแล้วก็ enjoy ไปกับเกมนี้ค่ะ